ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวในสามนาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล อุ้ยมายังไงว่าวิ่งไฟฟ้าล้วนๆก็ได้หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งน่าสนใจว่าอัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะดีกว่ารถกระบะสี่ประตูแบรนด์ญี่ปุ่นบางตัวด้วย วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาลองขับเขาแล้วนี่คือ BYD SHARK6 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ มอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวทีเดียว มีพละกำลังแรงม้ามากกว่า สี่ร้อย แรงม้า หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โอ้โห โคตรโหด โหดมาก ดุมาก ต้องยอมรับกันว่าดีไซน์ของ BYD ออกมาในครั้งนี้เนี่ยสร้างความตื่นตะลึงให้กับคนรักกระบะไม่น้อย กระบะสี่ประตูมันควรจะต้องมีแบบนี้ เฮ้ย ดูดุเว้ย ปีนี้หรือต้นปีหน้าเจ้าตัว SHARK6 เข้ามาแน่นอน นี่สิ การแข่งขันที่น่ากลัวมากๆ แต่สุดท้ายรัฐบาลเราต้องทำทุกอย่างให้เท่าเทียมกัน เพื่อให้ทุกอย่าง fair play ดีกว่า Rocco หรือเปล่า อ้าว น่าสนใจ สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand dot tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมปฐมครับ วันนี้ครับ กลับมาอยู่ที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตกันอีกครั้ง เพื่อมาลองขับเจ้ารถคันนี้ นี่คือ BYD SHARK6 นี่รถกระบะนะครับท่านผู้ชมครับของ BYD มาให้เราเห็นตั้งแต่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ผ่านมาแล้ว วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาลองขับเขาแล้ว เจ้าตัวนี้คือรถกระบะ Plug-in Hybrid ชาร์จไฟฟ้าได้วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆ หนึ่งร้อย กิโลต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จ ดี ซี สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ยี่สิบห้า นาที ใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถลุยน้ำได้ระยะความลึกของน้ำ เจ็ดร้อย มิลลิเมตรโหลุยน้ำได้โคตรลึกเลย หน้าตานี้นะครับค่อนข้างที่จะดุดันนะ และความดุดันไม่ได้อยู่แค่หน้าตา เครื่องยนต์ก็ดุดันด้วย โดยเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ บวกมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เจ้าตัวนี้มีพละกำลังแรงม้ามากกว่า สี่ร้อย แรงม้า หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โห โคตรโหด โหดมาก ดุมาก คือ โอ้โห มายังไงว่าวิ่งไฟฟ้าล้วนๆก็ได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งนะ วิ่งจริงก็น่าจะประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง ความเป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับทำให้เขาสามารถวิ่งด้วยเครื่องยนต์และมอเตอร์เนี่ยเป็นแบบไฮบริดซึ่งน่าสนใจว่าอัตราการกินน้ำมันจะอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อไฟหมดแล้วนะครับ อันนี้อยากรู้แต่วันนี้ยังไม่ได้ทราบ วันนี้จะมารู้จักกันแบบคร่าวๆ พาชมรอบคันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ดูไฟหน้า โอ้โห นี่กรอบนี้สวยมากกลางคืนนี่น่าจะสวยนะ นี่ไฟ แอล อี ดี เต็มระบบอยู่แล้วนะครับ นี่ผมเปิดไฟหรี่อยู่นะ โอ้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้แต่ยังไม่ได้เป็น Adaptive นะ ตัวนี้แล้วดูกรอบนี้ โหกรอบไฟหน้าตัวนี้ กรอบกระจังนี่โคตรเท่นะครับ ด้านหน้าค่อนข้างจะ tough ค่อนข้างจะแมนนะ ออกมาเหมือนฟอร์ดหน่อยๆเหมือนกันนะ ตัวทับทับแบนๆแบบนี้นะ BYD ชัดเจนนะครับ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ ระบบช่วยขับระบบความปลอดภัยไฮเทคมีมาเต็มนะ เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติด้านหน้ามีมาให้นะครับ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมีให้ด้วย โอ้ความ tough ความแมน มาดีนะ ดีไซน์ออกมาดีมาก ๆ ตรงนี้ต้องยอมรับกันว่าดีไซน์ของ BYD ออกมาในครั้งนี้เนี่ยสร้างความตื่นตะลึงให้กับคนรักกระบะไม่น้อยนะ ดูแหมซุ้มล้อดำใหญ่ขนาดนี้ ยาง Cross Track นะครับของคอนตินะ ดูลายล้อแม็กสวยยางมาดีด้วยนะ ให้ยางดีนะครับ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด ขอบ สิบแปด นะครับ ดูลงตัวดีนะตัวนี้สีดำนะครับ กระจกมองข้าง ขาวและดำสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มีตัดดำตรงนี้ กล้องมองรอบคันอยู่ตรงนี้ มีไฟเลี้ยวมีให้ blind spot มีให้ มือจับเป็นแบบเดิมๆนะ ยังไม่ได้เป็นแบบ seamless มีนี่มีชายบันไดมาให้ การ์ดกันกระแทก ให้ rack หลังคามาด้วยแล้วดู โอ้ยช่วงล่างออกแบบเนียนๆเหมือนกันนะ นุ่มๆเหมือนกันนะ เพราะรถกลุ่มนี้นะครับถูกพัฒนาให้มาเป็นไลฟ์สไตล์ปิกอัพเน้นการนั่งโดยสาร เน้นความนุ่มนวลของช่วงล่าง มากกว่าเน้นในเรื่องของการบรรทุก แต่feeling การขับขี่ความบึกบึนในการขับขี่ต้องมีครบ เพราะระบบการขับขี่ สี่ล้อของเขาเนี่ยมาครบนะหมด sand mud snow มาครบ เดี๋ยวเราไปดูกันภายในว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ด้านซ้ายนะครับจะเป็นถังน้ำมันนะ ด้านขวานะครับที่เปิดนี่จะเป็นที่ชาร์จไฟนะครับดูมันมาดีเว้ยดูดีดูดีนะครับ สวยนะครับ ในด้านท้ายนะครับก็เท่สวยงามนี่ไฟเลี้ยวนะครับ มามาเป็นเส้นแบบนี้นี่ แอล อี ดี เต็มระบบนะ ดูลากเต็มมาแบบนี้ สวยนะครับ BYD SHARK หก DM-O เอ ดับเบิลยู ดี คือระบบขับเคลื่อนของเขานะครับ แต่ผมไม่ชอบตรงนี้ ผมไม่ชอบตรงนี้ มันดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแมน ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ และฝาท้ายนะท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องหาตรงนี้นะ ไม่ต้องหานะ ไม่มีนะ ไม่มีนะ เปิดฝาท้ายใช้กดสลักสองทีนะครับ นี่แล้วมีช่วยหน่วงให้ด้วยเป็นไง ช่วยหน่วงด้วยเป็นไงเฮ้ยให้มาดีป่ะล่ะนะ ให้มาใช้ได้เลย มีไฟด้วยนะ ในเก๋งนี่มีไฟด้วยนะ ในที่เก็บเนี่ยนะครับ ในกระบะท้ายเนี่ยมีไฟด้วยนี่ นี่เป็นไง ไฟ แอล อี ดี นะจ๊ะพี่น้องไม่ได้กระจอก เสียบไฟได้ด้วย มีปลั๊กไฟอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับดูนี่คือฟังก์ชันของออฟโรดในเมืองนอกนะครับ เห็นนะ มีปลั๊กเสียบชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราด้วย เจ๋งนะ เจ๋งดี นะครับ กันชนนะครับ นี่มีตัว ลากจูงมาให้ด้วยนะครับ มีไฟให้ด้วยนะ ไฟนี่เป็น แอล อี ดี ด้วย เนี่ยให้มาแบบนี้ไม่ต้องไปทักไม่ต้องไปถามนะครับ ว่าไฟ แอล อี ดี หรือเปล่า ให้มาครบเลยป่ะเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่าว่าออปชั่นฟังก์ชันเขาเป็นอย่างไรน่าใช้หรือเปล่า แล้วแตกต่างจากกระบะบ้านเราบ้างน้อยแค่ไหนเข้าไปด้านในเลยจ้า นี่ครับเข้ามา โอ้โหต้องบอกเขาว่า โอ้โห มีมือ จับขึ้นมาด้วย วัสดุด้านข้างแผงประตูนี้ดูดีมากนะท่านผู้ชมนี่ ออโต้ด้วยนะนี่เป็นออโต้ด้วยนะ วัสดุด้านข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนี่เป็น soft เป็น soft นี่เป็นแบบเงาด้วยนะ เป็นเงาด้วย แล้วเดินด้ายสีแดง วัสดุดีเนียบเลยนะครับ ดูเบาะเป็นหนัง พี ยู แหละนะครับ หนังสังเคราะห์นั่ง ตำแหน่งดี นั่งเอนอย่างนี้ได้เลยนะครับ คือองศาของตำแหน่งดีมาก หลังไม่ชันนะนี่ ที่เท้าแขนวางแก้วน้ำสองแก้วมีมาให้คุณ มือจับตรงนี้นี่ไฟนะครับ เป็น แอล อี ดี หมดนะ ช่องใส่ของแล้วดูดีไซน์ท่านผู้ชมดูความละเอียดของเขา ดูดีไซน์หัวเบาะเห็นไหมทำรับมันด้วยนะ เวลาดันขึ้นไปนี่เป็นไงนะดันขึ้นไปก็เหมือนการใช้งานทั่วไปแต่เวลาเก็บ เห็นไหมครับ เนี่ยออกมาแบบนี้ เห็นไหมพอเก็บออกมาแบบนี้แล้วมันเลยดูแบบ เออ เอาใจใส่ในรายละเอียดดี belt สูงต่ำได้ด้วยนะจ๊ะ belt สูงต่ำได้ด้วยนะจ๊ะ บ้านเรามาจะตัดฟังก์ชันนี้หรือเปล่า เบาะเห็นไหมมีนูนขึ้นมาตรงนี้เพื่อรองรับใต้ขาตรงนี้ เยี่ยม ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี มีไฟให้ด้วย ปลั๊กให้ด้วยเป็นไง ที่ผมพูดเสมอว่ากระบะสี่ประตูมันควรจะต้องมีแบบนี้ควรจะต้องมีปลั๊กไฟ เราจะนั่งทำงาน เราจะต่ออะไรต่ออะไรเข้ามานะครับแหมเว้ยแล้วดูกระจกมันกว้างนะ กว้างมากนะ เนี่ยลามมาถึงนี่เลยมันเลยดูไม่อึดอัดกันท่านผู้ชมเนี่ยเวลานั่งแล้วไม่อึดอัดนะ ดีไซน์ดีกว่ากระบะสี่ประตูบ้านเราไปเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของด้านหน้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เครื่องเสียงนะครับเป็น Dyna Audio นะครับก็เป็นเครื่องเสียงของทาง BYD เขาป่ะป่ะไปดูด้านหน้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เราจะได้ไปลองขับกันจ้ะแต่ดูนี่โอ้โหกรอบองค์กรอบแอร์สีส้มนะ เดินด้ายสีส้มเฮ้ยดูดุเว้ย กึ่งกึ่ง Raptor เหมือนกันนะแอบแอบเหมือนกันนะมามาดูด้านหน้ากันจ้ะ นี่ครับมาในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะท่านผู้ชมครับรถมันดูใหญ่นะรถมันดูใหญ่มากเนี่ยนะครับมีที่โหนตัวขึ้นมานะครับดีไซน์ด้านข้างนี้ยังเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับตรงนี้มันมีความรู้สึกเหมือนเป็นหนังเลยนะนะครับเนี่ย texture เนี้ยแต่เป็นหนังบางๆหน่อยแต่ มีความรู้สึกที่ดีอ่ะมันเนี้ยบนะครับเนี่ยเป็นวัสดุเดียวกับตัวแดชบอร์ดตรงด้านหน้านี้ นะโอ้โหดูดิ ไฟฟ้านะ โอ้โห มีดันหลังด้วย มี lumbar หลังด้วยนะครับ นี่มี lumbar ดันหลังนี่ด้วย โอ้ให้มาเยอะเว้ยเฮ้ยโอ้ให้มาเยอะให้มาเยอะ ดูพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยสวยไหมสวยนะพวงมาลัยสวยเลย เป็นพวงมาลัยแบบสองก้านนะ ด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้ออกมาเป็นดีไซน์ เป็นเขี้ยวขึ้นมานะครับ เป็นดีไซน์เพื่อปรับอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ เออเว้ยดีเว้ย เหวี่ยงตัวขึ้นมา โอ้เว้ย ชอบว่ะนะ หน้าจอนี่มัน flip ได้อยู่แล้วนะครับ นะสิบห้านิ้วนะ โอ้ยขึ้นมาแล้ว tough ดีจังนะ นี่ปรับตำแหน่งให้ดีนะครับพวงมาลัยอ่ะเริ่มกันตั้งแต่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็น multifunction อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ ด้านนี้ด้านนี้อ้าวมานะครับ นี่ครับแล้วกล้องเนี่ย ดูรอบคันได้ด้วยนี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ มีระบบช่วยขับนะ อันนี้เป็นเรียกดูหน้าจอข้อมูลต่างๆ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหนังสังเคราะห์นะ ตัดด้ายสีแดง เดินด้ายสีแดง ลายตะเข็บนี่ก็ถือว่าโอเค แล้วฟังก์ชันที่เป็นหัวใจของเขาจะอยู่ที่บริเวณสองปุ่มนี้เป็น scroll หมุนนะครับ นี่คือฟังก์ชันที่ผมบอกนะว่าเป็นอะไร นี่คือโหมดการขับขี่ นะครับ โหมดของการขับขี่คือในเรื่องของเครื่องยนต์ Sport นะครับ normal Sport Eco นะ มี สาม โหมดให้เลือก นี่ปรับตรงนี้โคตรดี เออ มันง่ายอ่ะ เออ นี่ฟังก์ชันนี้ง่ายนะครับ และด้านขวานี่คือโหมดการขับเคลื่อนนะมีอะไรบ้างล่ะ Mountain Snow เดี๋ยว Mountain Snowland Sandland Mudland นี่มี สี่ โหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีโหมดขับเคลื่อน สี่ โหมดด้วยกัน น่าสนใจ น่าสนใจ เอ้ย โอเค นะครับ และดีไซน์ตรงนี้ดีนะครับ แดชบอร์ดกลางนี้ดี มี Head Up Display ให้ นะ หน้าจอขนาดใหญ่ ฟังก์ชันนะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวาทุกอย่างถูกปรับอยู่ในนี้นะ อันนี้ก็ต้องใช้ความเข้าใจกันนิดหนึ่ง ไม่ยากแต่ไม่ยาก ถ้าใครคุ้นเคยแล้วก็สบายนะ เออวัสดุตัวนี้มันเป็นหนังๆหน่อย มันนุ่มนะครับ ที่วางของตรงนี้ มีเก๊ะตรงนี้ให้ด้วยนะ โอ้โหเฮ้ยมัน tough เป็นแมนดีนะครับ อันนี้ wireless นะครับ ห้าสิบ วัตต์เลยนะโอ้โหให้โคตรเยอะนะครับ โอ้กุญแจ แต่กุญแจก็ธรรมดานะ กุญแจธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากมาย นะครับ และดูฟังก์ชันด้านนี้ นี่คือเกียร์นะโคตรเท่เลยนะ แล้วดูจังหวะการจับนะครับ มือจับเกียร์ปั๊บ เท้าแขนอยู่ตรงนี้ มันพอดีกันมากๆนะครับ เนี่ย จับเกียร์เลยนะครับ เกียร์และเกียร์มีตำแหน่ง P R N D มาครบนะ แล้วปุ่มต่างๆนี่ขึ้นลงทางลาดชันมี parking นะครับ นี่เตือนนะ ไม่ได้ระบบช่วยแต่จอดนะ นี่ระบบเตือนเซ็นเซอร์นะครับ นี่ traction off on เปิดอยู่ตรงนี้ นี่วิทยุนะครับ เครื่องเสียง อันนี้คือความดังของ media นะครับ และนี่แอร์เปิดปิดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือไล่ฝ้า และตรงนี้นะครับ auto brake hold อยู่นี่นะ ลากจูงหมดลากจูงตรงนี้ครับ นี่ start stop เครื่องยนต์อยู่นี่ และนี่คืออะไร อี วี เอช อี วี คุณมีไฟเต็มที่คุณเปิด อี วี ได้เลยนะครับ และนี่ไฟฉุกเฉินอยู่นี่นะ กรอบช่องแอร์สีแดงส้มแบบนี้สัมพันธ์กับเจ้าตัวที่วางแก้วน้ำสองแก้วตรงนี้ แล้วคุณจะสังเกตว่าเขาจะไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ใดๆออกมาทางนี้เลย เขาจะซ่อนไว้ในที่พักแขนนี้นะครับ นี่คือช่องเสียบ ยู เอส บี A หนึ่งจุด C หนึ่งจุด แล้วก็มี power outlet อยู่ด้วย แล้วก็เป็นที่ใส่ของหูลึกนะ โอ้โหศอกกว่า โคตรลึกเลยนะ มาเรามาดูกันด้านบนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ กระจกนะครับ ตัดแสงออโต้เนาะไฟ อ่า มีไฟให้ด้วย โห โคตรดีนะครับ นี่ก็ต้องมีไฟให้แน่นอน โอ้ มาเนียบดีเว้ย คือนั่งสบายครับท่านผู้ชม นั่งดีเลย อันนี้ต้องบอกว่านั่งดีมาก เดี๋ยวเราไปลองขับกัน แล้วก็อยากลองตัวจริงเสียงจริงที่เป็นเวอร์ชั่นเมืองไทย เพราะตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชันออสเตรเลียอยู่นะครับ ว่าการใช้งานของเขาเนี่ยเขาเซ็ตช่วงล่างมาแบบไหน บ้านเราก็น่าจะเซ็ตช่วงล่างแบบนั้น แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าขับแล้วเป็นอย่างไร แต่ในสนามน่าจะได้แค่ feeling ของช่วงล่าง feeling ของเครื่องยนต์อัตราเร่งนะครับ ว่าเร้าใจมากน้อยแค่ไหนครับผมครับ ตอนนี้ครับขึ้นมาในเจ้า BYD Shark อ๋อรถกระบะ Plug-in Hybrid นะครับ วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้ ร้อย กิโลต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะขับจริงก็น่าจะได้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งที่เป็นไฟฟ้าล้วน แต่ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเบนซิน โอ้โห บวกมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไป โอ้แรงดีว่ะ รถแรงดีเว้ย แต่พื้นที่มันไม่ได้สำหรับรถกระบะนะสนาม โอ้ยนี่ผมอยู่ในโหมดสปอร์ต เอาเรื่องท่านผู้ชม <laughs> feeling มันไม่ใช่เป็นการขับแบบสนาม แต่นี่เรามาดูแค่ไอ้นี่ละกันอัตราเร่งกับพวงมาลัยนะครับ น่าจะดื้อๆหน่อยนะ รถมันหนัก คือในเรื่องของความเสถียรของรถใช้ได้นะ เข้าสลาล่มหน่อยนะครับโอ้แต่พวงมาลัยค่อนข้างจะตื้อๆเลยนะแต่เร่งดีดีเลยนะ ชอบอัตราเร่ง smooth ดี นะ คือรถมันไม่ได้เหมาะกับเอามาวิ่งบน track แบบนี้นะครับ แต่พอเราขับจริงๆนะฮะ บอกได้เลยว่า เสา A ใหญ่ไป เถอะทะแล้วมีมือจับมาแบบนี้มันดูเกะกะสายตาในระดับหนึ่งเดี๋ยวดูอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะ อันนี้ผมอยู่ในโหมดสปอร์ตนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป้า หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย เร็วใช้ได้ เร็วใช้ได้นะครับ โอ้ เป็นรถที่ขับเนียนเว้ย ช่วงล่างค่อนข้างจะเนียนนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงล่างค่อนข้างจะ เนียนเลยนะครับ โหมดการขับก็มีหลายโหมดนะ mud sand snow อะไรต่ออะไรเยอะอยู่ รถไม่ค่อยไม่ได้คล่องตัว ครับ feeling ของรถไม่ได้เป็นรถที่คล่องตัว แต่เป็น feeling ของกระบะที่หนักแน่นนะครับ มันจะเร่งดี เสียงรบกวนในห้องโดยสารก็น้อยด้วย นะ เสียงลมเสียงอะไรเออ มาดีเว้ยคันนี้คือจะกลายเป็นแบบรถในกลุ่มกระบะที่เรียกว่า rich man toy ละเนี่ยคือ option option นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย มันเป็น option สำหรับคนที่อยากจะได้รถกระบะที่มี feel เหมือนรถยนต์นั่งเหมือนรถ เอส ยู วี นะครับ ดูดีทรงดีไซน์ ไม่ได้จะเอาไปลุย แต่ฉันอยากจะได้กระบะแต่ เอาไว้นั่งขนคนนะคือไปในพื้นที่ในสวนได้เลือกสวนไร่นาไปได้หมด แต่ไม่ได้จะเอาไปลุยออฟโรดจ๋าขนาดนั้น แต่ถ้าลุยก็ลุยได้นะ แต่มันได้ feel แบบนี้เออเว้ยแต่ผมเชื่อว่าถ้าซื้อคันนี้ไปนะ น่าจะเอาไปลุยกันอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าระบบช่วยขับเขาก็ใส่มา ให้เป็นตัวเต็มอยู่นะครับ เราไม่ต้องสลาล่อมละเพราะรถมันไม่ได้ ออกแบบมาในลักษณะนั้นนะครับ อืมแต่ขับดีเว้ย <laughs> ชักชอบคันนี้เลยกระบะ แต่ยังไม่รู้อัตราสิ้นเปลืองนะครับท่านผู้ชมว่า อัตราสิ้นเปลืองเป็นเท่าไหร่ <laughs> เวียงเวียงนี่ <laughs> จอหมุนไปหมุนมาเลย ไปดีมาดี คันนี้
Voice assistant is currently prohibited.
ขับสบายครับคันนี้ ในเมืองก็น่าจะขับดีนะ ดูจาก น้ำหนักพวงมาลัยดูจากจังหวะ ของวงเลี้ยวต่างๆนะครับ ได้ ทรงดีว่ะ แต่บ้านเรานู่นปีหน้ามั้ง ก็จะมากันนะครับ ครับเนียนขับดีนะครับ เนี่ยวิ่งความเร็วร้อยนะครับร้อยสิบนิ่งปึก ร้อยยี่สิบนิ่งตึกนะครับ โอ้ พัฒนาออกมาดีเว้ย คืออันนี้ผมว่านะ น่าจะดีกว่ารถกระบะสี่ประตูแบรนด์ญี่ปุ่นบางตัวด้วย นะ อันเนี้ยเบียดเบียดกับ Ford ได้เลยไว้ช่วงล่าง ดีกว่า Rocco หรือเปล่า อ้าว น่าสนใจ ต้องลองขับใน ถนนปกติดูหน่อย นะครับ ว่าแต่ ค่อนข้างจะมั่นใจว่าไม่ได้ด้อยกว่า Rocco นะครับ นุ่มกว่าด้วยนะ ใช้งานเป็นในลักษณะของ รถ กระบะเพื่อขนคนได้เลย แต่ก็ว่าไปครับ เพราะว่า คอนเซปต์ในการพัฒนาของรถกระบะคันนี้ก็คือ ขับ ขนคน ไม่ได้บรรทุกของระดับเป็นตันๆ แต่ลากจูงใช่ แต่ไม่ได้บรรทุกนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเซ็ตช่วงล่างมาก็ไม่ได้ต้องการเซ็ตช่วงล่างมาให้แข็ง เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกเนาะ มันก็จะมีนิสัยอีกแบบหนึ่งอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วย เพราะจะให้คันนี้ไปบรรทุกตันครึ่ง สองตัน สามตัน เหมือนกับ REVO เหมือนกับ Isuzu เหมือนกับ Triton ก็ไม่ได้ เขาเน้นขนคนนะ เขาเน้นเป็นไลฟ์สไตล์ปิกอัพนะครับ ดังนั้นเนี่ยการผลิตการพัฒนาช่วงล่างออกมาเป็นแบบรถยนต์นั่งแน่นอนครับ สุดๆ เจ๋งเว้ย คันนี้เจ้า Shark หก ของ BYD ครับ เดี๋ยวไปสรุปกันจ้ะ เรียบร้อยครับทุกผู้ชมครับ ลองขับเล็กๆ น้อยๆ กับเจ้า BYD SHARK หก รถ Plug-in Hybrid คันแรกของตลาดบ้านเรา มาแน่นอนมาขายบ้านเราแน่นอนนะครับ ในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเจ้าตัว Shark หก เข้ามาแน่นอน ถามว่าเป็นอย่างไรล่ะ ค่อนข้างจะน่าประทับใจ feeling ของรถคันนี้แน่นอนครับ ถูกพัฒนาออกมาให้เป็นรถในลักษณะของ Lifestyle Pickup คำว่า Lifestyle Pickup นี่หมายถึงว่ารถกระบะคันนี้ไม่ได้ถูกพัฒนามาเพื่อบรรทุกของ เพื่อขนของเพื่อการพาณิชย์ เพื่อทำมาหากินไม่ใช่ แต่รถคันนี้ถูกพัฒนามาเพื่อนั่ง เพื่อลากจูง เพื่อลากรถบ้าน เพื่อลากเรือเป็นไลฟ์สไตล์ของเจ้าของรถคันนี้ รูปร่างหน้าตาผ่านแน่นอน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนค่อนข้างจะว้าวกับหน้าตาแบบนี้ หลาย ๆ คนประทับใจกับเครื่องยนต์ใหม่ที่เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินเทอร์โบ บวกมอเตอร์ไฟฟ้า วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน ๆ ก็ได้ หนึ่งร้อย กิโล ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ใช้จริงก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง เมื่อรวมหลอมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเข้าไปแล้วด้วยเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยวิ่งไกลน่าจะประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งและน้ำมันเต็ม หนึ่ง ถัง น่าสนใจเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเขาเนี่ยเป็นอย่างไร ไม่นานเกินรอเราได้รู้แน่ๆ แต่วันนี้เราได้รู้ถึง feeling ของช่วงล่าง feeling ของพวงมาลัยบอกได้เลยว่ารถคันนี้คือรถกระบะที่เหมือน เอส ยู วี ช่วงล่าง feeling ช่วงล่างเหมือนรถยนต์นั่งเลย รถกระบะคันนี้เหมาะที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งในเมืองและต่างจังหวัด นั่งสบายเน้นนั่งเลย นั่งโดยสารตอนหน้านั่งโดยสารตอนหลังสบายสบาย option ที่ให้มามันคือรถ เอส ยู วี ชัดๆ ไม่ใช่รถกระบะ มีเพียงรูปร่างมีเพียง body เท่านั้นว่าฉันคือรถกระบะ แต่ถ้าคุณอยากจะเอารถคันนี้ไปลุยล่ะได้หรือเปล่าเฮ้ยกระบะคันนี้มันจะลุยได้หรือเปล่า โหมดการขับขี่ terrain mode ต่างๆ มาครบเหมือนกัน Sand Rock Mud มาครบหิมะก็มา น่าสนใจรถคันนี้ เปิดตัวถ้าเป็นพวงมาลัยขวาขายอยู่ในออสเตรเลียแล้ว ในออสเตรเลียแน่นอนครับ เป็นหนึ่งในพื้นที่ของตลาดรถกระบะของโลกใบนี้ เจ้า BYD SHARK หก ก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว เข้าไปแข่งขันแล้ว เราอยากจะขับตัวนี้อย่างเป็นทางการอย่างจริงจังในทุกโหมดการขับ โหมดในเมืองเป็นอย่างไร โหมดออฟโรดเป็นอย่างไร ไปได้ในทุกสถานการณ์หรือเปล่า แต่นี่วิ่งในสนามยังใช้ได้เลยนะ เฮ้ย ไม่ได้ขี้เหร่ช่วงล่างออกมา ผมว่าดีกว่ารถกระบะญี่ปุ่นหลาย ๆ ค่าย ในการใช้งานแบบปกติ เพราะด้านหลังเขาไม่เด้ง ช่วงล่างหลังเขาไม่ดีด ตรงจุดนี้ทำให้รถคันนี้มีfeeling ช่วงล่างคล้ายกับรถ เอส ยู วี ค่อนข้างเยอะ ใช้ได้ใช้ได้ เครื่องยนต์อัตราเร่งดีที่สุดในตลาดแล้วนะครับ ในความเป็นกระบะ feeling การขับสูสีใกล้เคียงกับ Ford Wildtrak นะครับ Ford Ranger Wildtrak ถือว่าเป็นกระบะที่ดีที่สุดในตลาดในมุมมองของ Autolife Thailand นะครับ เจ้าตัวนี้ช่วงล่างใกล้เคียงกัน feeling พวงมาลัยใกล้เคียงกันแต่ Ford จะแม่นยำมากกว่า อย่างไรก็ตามยังเคาะไม่ได้ว่ารถคันนี้จะดีในตลาดกระบะใน ranking ไหน เพราะกระบะ Toyota REVO Model Change ตัวใหม่จะเปิดตัวในปลายปีนี้ เอ้ย อันนั้นก็น่าสนใจเครื่องยนต์แต่เครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ดีเซลเทอร์โบอยู่ แต่มีการปรับช่วงล่างใหม่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับใหม่ น่าสนใจว่าจะออกมาได้โดดได้เด่นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ตัวนี้ BYD SHARK6 อนาคตดี อยู่ที่ราคาค่าตัวว่าวางไว้ที่เท่าไหร่ รถคันนี้ต้องประกอบในประเทศ ถึงจะทำให้ราคาดีและนี่คือสาเหตุที่ทำไม SHARK หก วันนี้ยังไม่สามารถเปิดตัวในบ้านเราในเวลานี้ได้ ต้องรอขึ้นลายการประกอบที่บ้านเรา ที่โรงงานในประเทศไทย ที่ออสเตรเลียนั้นเขานำเข้าจากประเทศจีน แต่บ้านเราต้องประกอบในบ้านเราเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษทางภาษี แต่ถามว่ารถคันนี้น่าสนใจหรือเปล่า น่าสนใจ รถคันนี้น่าเล่นหรือเปล่า ยังบอกไม่ได้ แต่แรงม้าดีและกำลังล้นๆแบบนี้ อยู่ที่อัตราสิ้นเปลืองด้วยว่าจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ วันนี้บอกไม่ได้ วันนี้ยังชี้ชัดไม่ได้เพราะเราวิ่งในสนาม ตัวเลขนี้ใช้อ้างอิงไม่ได้ ผมถึงไม่ดูตัวเลขหน้าจอและมาเรียนให้แฟนๆได้รับทราบ เพราะตัวเลขนี้มันอ้างอิงไม่ได้เลย ในวันนี้ BYD SHARK6 ลองเบื้องต้น พาชมรอบคันเบื้องต้น ถือว่ามาดี ออปชั่นข้างในรถนี่สิ การแข่งขันที่น่ากลัวมากๆ อย่างไรก็ตามครับ การแข่งขันในตลาดรถยนต์บ้านเราจะดูเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สุดท้ายรัฐบาลเราต้องทำทุกอย่างให้เท่าเทียมกัน ต้องสนับสนุนค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นเท่าเทียมกัน ทัดเทียมกัน เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างแบรนด์จีนและแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งอยู่ในบ้านเรามาเนิ่นนาน เป็นผู้สร้างอุตสาหกรรมยานยนต์ เป็นผู้สร้าง supply chain ต่างๆ อุตสาหกรรมยานยนต์ในระดับแสนล้านบาทก็มาจากกลุ่มญี่ปุ่นทั้งสิ้น กลุ่มจีนกระโดดเข้ามาใหม่ไม่มีใครว่า แต่การแข่งขันทุกอย่างต้องเท่าเทียมกัน การสนับสนุนในเรื่องของสิทธิพิเศษทางภาษีระหว่างแบรนด์จีนและแบรนด์ญี่ปุ่นต้องใกล้เคียงกัน สนับสนุนให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมที่แท้จริง เพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่แค่นักลงทุนจากต่างชาติเข้ามากอบโกยในบ้านเราแล้วก็หนีไป บ้านเรายังต้องเป็นฐานเรายังอยู่ที่ประเทศนี้คนไทยยังอยู่ที่ประเทศนี้ ดังนั้นประเทศไทยต้องได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ามาของทุกแบรนด์ autolifethailand.tv นะครับ ต้องการเห็นการแข่งขันที่เท่าเทียมกันในกติกาที่เท่าเทียมกัน เพื่อให้ทุกอย่าง fair play และลูกค้าคนไทยอย่างเราจะได้ประโยชน์สูงสุดรวมถึงประเทศไทยของเราจะได้รับประโยชน์สูงสุดครับผม นี่คือ BYD SHARK6 และ autolifethailand.tv ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ใช่หรือไม่ใช่ชอบหรือไม่ชอบอยากให้รถคันนี้เข้ามาขายในบ้านเราเร็วมากน้อยแค่ไหนแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับ ตัวจริงเสียงจริง รอรุ่นที่ผลิตในประเทศไทย และ autolifethailand.tv จะพาแฟนๆไปขับจริง ๆ ในทุกสถานการณ์ on road off road ในเมืองและนอกเมืองครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากเจ้าตัวนี้ไว้ทรงดีมาดีใช้ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ